ทุกคนคะปนัญชิตาไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ วันนี้เราจะมาแจกแทบทุกผลิตภัณฑ์เลยนะคะ ให้กับลูกค้าเก่าและก็ลูกค้าใหม่นะคะ ต้อนรับเดือนแห่งความรักค่ะ กาแฟ 3 สูตรนะคะ เราให้ฟรีค่ะ ให้ฟรี 3 กล่องนะคะเพอร์พีทตัวเด่นตัวดังของปนัญชิตามากๆ ใครกินท้องแบนราบเลยค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะยอดขาย 2 ล้านกล่องแล้วนะคะ ให้ฟรีค่ะ น้ำชงของปนัญชิตานะคะ มี 3 รสชาติชาไทยนมชมพูและก็ชาเขียวนะคะ เราให้ฟรีค่ะ 2 กล่องค่ะ เดี๋ยวเราจะคละรสชาติไปให้นะคะ แล้วก็ของพรีเมียมไปไหนหมดแล้วอ่ะอย่างเช่นแก้วสแตนเลสค่ะ ข้างใน 304 นะคะ เราก็จะมีเซ็ตผ้าขนหนูนะคะ แก้วเก็บความเย็นนะคะ หรือว่าตัวกระโดดเชือกดิจิตอลใด ๆนะคะ เราก็เลือกให้ฟรี 1 ชิ้นค่ะ ให้ฟรีทั้งหมดกี่ชิ้นแล้ว 7 ชิ้นแล้วนะคะ แล้วก็มี ลุ้นรางวัลด้วยนะคะ 10 ผู้โชคดีนะคะ จะได้กล่องเขาเรียกว่าอะไรกล่องให้รักเนี่ยค่ะ จะมีเงินอยู่ในกล่อง 10,000 บาทแต่แค่ 10 รางวัลเท่านั้นนะคะ สุดๆ เพียงแค่นะคะ ซื้อโปรตีนเพอร์ลีนค่ะ โปรตีนลีนไลท์ของเราค่ะ ปกตินะคะ เซตนี้นะคะอยู่ที่ 3,270 บาท วันนี้เราหั่นครึ่งราคาเหลือ 1,633 บาท รับฟรีหมดหนี้ที่หน่อยพูดไปเมื่อกี้เลยค่ะทุกคน วันนี้ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์เท่านั้นนะคะ